สวัสดีครับ FC สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งอยู่กับน้องพุทโธครับมาติดตามตัวเลขกับน้องพุทโธอีกแล้วเนาะครับ FC งวดที่ผ่านมา51แสนแตกครับรวยยกช่องเนาะครับเนาะ ผู้เฒ่ามาบอกเลขครับ ผู้เฒ่าเพิ่นออกมาจากวัดมาบอกเลขเนาะครับเนาะ นี่ครับชุดเก่าครับ150 150เพิ่นบอกแต่ตาเล่นก็ถือว่ามีโชคใหญ่ล่ะครับ FC งวดนี้ผู้เฒ่าผู้เข้าครับผู้เฒ่าคนเก่านะครับมาอีกแล้วครับ เป็นผีวัดร้างครับ FC เพิ่นออกมาจากวัดร้างเพิ่นว่ามาขอกินข้าวกับน้องพุทโธเนาะครับเนาะเรื่องเล่าสิเป็นแนวใดครับตอนนี้ก็อยู่กับน้องพุทโธแล้วครับนี่ กดไลค์กดแชร์เลยครับงวดวันที่1กุมภาพันธ์พศ 2568 ขอโทษขออภัยครับ
วันที่16เนาะค่ะเนาะ
FC วันที่16โอ้นี่ก็ลงอยู่เรื่อยเนาะครับเนาะ เอาครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องพุทโธครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เว้าสู่ FC ฟังหนะครับน้องพุทโธ
สวัสดีครับน้องพุทโธสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับฝันแนวใดก็ครับน้องพุทโธ
ครับ ผมว่าผมฝันเห็นผีผู้เฒ่าครับ
ฝันเห็นผีผู้เฒ่า
ครับ
ครับ
เพิ่นย่างมาหาผมครับ
ครับผม
นี่ค่ะงวดที่ผ่านมา
ทีนี้ ย่างมาหาผม เพิ่นบอกว่าเพิ่นหิวข้าวครับ
ครับผม
ผมก็เลยเอารถมอเตอร์ไซค์คันเก่าอะครับ ไปซื้อข้าวให้เพิ่น
อืม
แต่บ่มีป้ายทะเบียนนะครับ
บ่มีป้ายทะเบียนเนาะ
ครับ ซื้อข้าวให้เพิ่นเสร็จ ผมก็เอามาให้เพิ่นครับ
เพิ่นมาหาน้องพุทโธบ่ครับ
ครับ เพิ่นย่างมาหาผมเลยครับ
ครับผม
เพิ่นก็บอกว่าหิวข้าวซื้อให้แหน่เพิ่นว่า
อืม
ผมก็เลยไปซื้อข้าวให้เพิ่น
ครับ
ทีนี้
ไปซื้ออิหยังล่ะครับน้องพุทโธ
เอาข้าว ซื้อข้าวกล่องนี่ล่ะครับ
ไปซื้อข้าวกล้องบ่ครับ
ครับ
โอ้ครับผม
ซื้อให้เพิ่นเสร็จเพิ่นก็ว่าแซ่บหลายครับเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นก็ว่าไปส่งแหน่เพิ่นว่าครับ อยู่หม้องเก่าครับเพิ่นว่า
หม้องใดล่ะครับน้องพุทโธ
ก็อยู่วัดนะครับ
อยู่วัดเนาะ
ครับ ก็เป็นผู้เฒ่าคนเดิมนะครับ ที่เคยมาบอกงวดที่แล้ว
ครับผม ผู้เฒ่าผู้เก่า
ครับ
ครับ
งวดที่ผ่านมาบอกเขาเนาะค่ะเนาะ
งวดที่ผ่านมาตัดเลนก็ถือว่ามีโชคครับ FC บอกให้มาตามครับ
ค่ะ
FC กำลังฝันครับว่าสิมาแต่มื้อเลขออกน้องก็บ่ทันฝันเนาะครับเนาะมามื้อนี้ฝันแล้วครับ นี่มื้อนี้วันที่6ครับ
วันที่7
วันที่7บ่
ค่ะ
เออลงมื้อลงเว้น
หรือวันที่6
<laughs> วันที่6เลยครับ
หัว
มื้อนี้
ที่6
มื้อนี้วันที่6เลยครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับเนาะจั่งใดอีกครับน้องพุทโธเพิ่นมาแต่ไสเกาะมาแต่วัดร้างติบ่
ครับ มาจากวัดร้างครับ
เพิ่นว่าเว้าออกมาเลยบ่ครับ
ครับ เพิ่นบอกมาเลยครับ เพิ่นว่าให้ผมไปส่งครับ
ครับ
เพิ่นว่าหม้องเก่าล่ะครับ ผมก็ไปส่งเพิ่นอยู่วัดร้างครับ
โอ้ไปอยู่วัดร้างเนาะ
ครับวัดร้างหม้องท้ายหมู่บ้านนะครับ
ครับ
ผมส่งเพิ่นเสร็จเพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวเอาเลขให้คือเก่าเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นสิให้เลขคือเก่า
ครับ
อืมครับผู้เฒ่าคนที่เคยโบกรถไปส่งอยู่วัดนั่นเนาะครับเนาะ
ครับ คนที่เคยโบกรถนะครับ
โอ้เพิ่นอยู่วัดร้าง
ครับ
นี่ล่ะครับ FC เอ้า เดี๋ยวสิใส่บาตรหยาดน้ำไปให้เนาะครับเนาะทีมงานก็มีโชคนำเล็กน้อยก็ได้บ่หลายครับ FC มามื้อนี้ครับมาอีกแล้วเพิ่นสิให้เลขที่บ่ครับ
ครับ
เพิ่นให้สองตัวหรือสามตัวล่ะครับน้องพุทโธ
ให้สองตัวครับ
ให้สองตัว
ครับ
ทะเบียนรถมอไซค์มีบ่ครับ
บ่มีครับ
บ่มีอ้าวเพิ่นเว้ามาเลยบ่ครับ
ครับ
ตัวใดครับน้องพุทโธเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะ
58ครับ
ฮะ
58ครับ ครับ
58ครับผม58เด้อครับ FC 5885กลับกันนำจักหน่อยครับสามตัวล่ะครับ
บ่มีครับสามตัว
สามตัวบ่มี
ครับ เพิ่นบอกแค่สองตัว
โอ้สองตัวโอ้เลขสวยงามเด้อครับนี่ FC นี่58นี่เนาะครับจังไดอีกบาทนี่
ก็มีแค่นี้ล่ะครับ
มีแค่นี้
ครับ
น้องพุทโธได้นั่งสมาธิอยู่บ่ครับช่วงนี้
ก็นั่งอยู่ครับ
เห็นตัวเลขเห็นตัวหยังลอยมาบ่ครับช่วงนี้ครับ
ก็บ่เห็นหยังเลยครับ
บ่เห็นครับกุมารทองล่ะครับ
กุมารทองก็อยู่ บ่ได้ไปไสครับ
บ่มาบอกเลขบ่ครับ
บ่ได้มาบอกครับ
บ่มาบอกมีแต่ความฝันเนาะ
ครับ มีแต่ความฝัน
อ้าวเป็นผู้เด็กที่มีเส้นครับ FC สิเป็นดวงวิญญาณล่ะครับมาขอส่วนบุญส่วนกุศลเนาะหิวข้าวนี่ล่ะครับอยู่วัดร้างพระวาสันโอ้ครับนี่ล่ะเอาก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับงวดนี้วันที่16กุมภาพันธ์พศ2568ครับขอบคุณที่หลายครับน้องพุทโธครับ
ขอบคุณค่ะน้องพุทโธขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับรวยๆครับผมเอาออกมาทั้งทีครับน้องพุทโธครับผมตัวเลขเนาะครับเนาะจดไว้เรียบร้อยแล้วครับนี่แคปหน้าจอไว้เลยครับ FC 58 58ครับ5885 5885กลับกันนำจักหน่อยครับ FC อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงน้ำเด้อครับขอให้มีโชคใหญ่ครับมีโชคใหญ่งวดนี้ครับ FC มื้อนี้ครับอย่าเพิ่งไปไสครับบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด กับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ